สุขเสมอมั่นเสมอมันเครือใหม่ สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแลนฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้วิถีอีสานเอาข่าวข่าวเนาะค่ะ ความยินดีเนาะค่ะของคลื่นลูกใหม่เนาะค่ะแล้วก็ความปลื้มปิติเนาะค่ะแก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ซึ่งกระแสตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงตอนนี้กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทั่วกรุงเทพเนาะค่ะ ตอนนี้ คนแห่ชมปรากฏการณ์เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายอีหลีค่ะพี่น้อง ทั้งสนามเนาะค่ะพอน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาร้องเพลง จะเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องแล้วมื้อวานเนาะค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะบอสโจก็ได้โพสต์เนาะค่ะว่าผมมีลูกสาวเพิ่มอีกคนแล้วนะ รับน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ ดังบ่ดัง ดีบ่ดี จั่งใดก็ลูกพ่อแล้วเบิ่งแยงอีหล่าส่ำลูกเต้าพ่อก็สิดูแลหนูให้ดีนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนามวงศาเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่ต้อนน้องนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อ เด็กน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงเนาะค่ะ ฝึกหัดอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ก็ถือว่าดี ดัง เด่นได้เนาะค่ะพี่น้อง วิถีอีสานแลนฟังลำเนาะค่ะก็ในฐานะแฟนคลับแฟนเพลงคนหนึ่งเนาะค่ะของนักร้องเนาะค่ะ หรือว่าของวงเนาะค่ะก็สิขอเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างหรือศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ ไปแบบนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็มีเรื่องเล่าแค่นี้ค่ะ รอชมคลิปหน้าเนาะค่ะว่าวิถีอีสานจะเอาเรื่องเล่าเรื่องใดมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ อันนี้ก็คือความปิติยินดีเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ติดตามผลงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ